I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับ คลิปที่แล้วนะ เราได้ทำการปล้นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลยได้ quest มา เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำ quest การปล้นกันก่อนนะครับ ในช่วงกลางวันนี้ ส่วนตอนเย็น เห็นหลายคนถามเกี่ยวกับเรื่องของผ้ายาง แล้วก็กระจกมาดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นผมจะพาทุกคนไปตามหาทั้งสองอย่างกันนะครับ โอเคนะ quest การปล้นของผมก็จะมีให้ เลี้ยงหมาจนโต3ตัวนะครับ ตอนนี้ที่บ้านมีตัวเดียว <laughs> ที่เป็นเด็กอยู่นะ ต้องไปตามหาน้องหมาอีก2ตัวครับ ซึ่งน้องหมาเนี่ย ถ้า จะให้ตามอ่ะมันเวลามันมี quest อ่ะเราเจอยากมากทุกคน แต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ถ้าหาไม่เจอจริงๆเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะ เดี๋ยว มันมีอีกหลายอย่างที่ผมต้องทำไง แต่ตอนนี้ทำถิ่นฐานก่อนละกันนะครับ แล้วดูหมาผสมพันธุ์กันก็ไม่ได้ด้วยนะ มีเยอะก็ยิ่งกินอาหารเยอะนะครับ ว่าจะ ปลดให้มันเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะ เหลืออะไรบ้างที่เราต้องไปทำนะ แลกของกับดีลเลอร์โจ ตามหาระเบิด C4 ใช่ไหม อันที่2อะไรอะ อันที่3ก็คือผู้พันที่โรงงานครับ อันที่3คือชั้น4เดี๋ยว เราจะ ไปทำอันที่3กับอันที่4นะทุกคน เพราะว่าชั้น4อ่ะมันใกล้จะรีแล้วนะ แล้วเราจัดการไปแล้วไง มันก็เหลือซอมบี้อีกไม่กี่ตัวที่เราสามารถไปจัดการได้นะครับดีลเลอร์โจเอาอะไรอ่ะ หินแท่งเหล็กแท่ง แผ่นไม้สน หนังฟอก อ่ะ โอเค 74 74 อ่ะ โอเคครับ ไปลุย เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้ แล้วก็ อันที่เหลือคืออย่างละ4ใช่ไหม หนังฟอกอีก4นะครับ หนังฟอกอันนั้นเต็มแล้วเดี๋ยวเอาในกล่องตรงนี้ก็ได้มั้งมา4อยู่ตรงไหน อ่ะ โอเค ผมว่าเดี๋ยวผมจะวนแบบนี้นะทุกคนก็คือ เดี๋ยวดูก่อนนะ คือว่าจะ ไปดีลเลอร์โจไม่แน่ใจว่าเกิดตรงไหนอะถ้าดีลเลอร์โจเกิดแถวแถว โมเตลร้างผมก็จะไปดีลเลอร์โจก่อนแล้วก็วกไปที่ โรงงานทิ้งร้างนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปข้างในนะ เราจะแค่ไปจัดการในผู้พันพอ แล้วก็ ไปต่อกันที่บังเกอร์อัลฟาต้องรีบไปทุกคน เพราะว่าเราไปเคลียร์ชั้น4มาแล้วไง ครั้งก่อนที่เราไปจัดการป้อมปืนอะ ดังนั้นมันจะได้เชื่อมต่อกันครับ แต่ไม่แน่ใจว่าพอวันนี้ผมกลับมาเล่นใช่ไหม ผมเข้าเกมปุ๊บผมจะเจอการโดนปล้นก่อนหรือเปล่า กะโหลกมันจะขึ้นไหมนะ เดี๋ยวเอาตั๋วฟ้าไปเปิดด้วยครับ ใช่แล้ว เนี่ยทุกคนถ้าเก็บตามแมปอะ หรือบางทีเผลอติดกลับมาบ้านมันก็จะประมาณนี้แหละ เอ้า เดี๋ยว <laughs> กดผิด จะกดเลือกของนั่นไปกดใส่เฉยเลยเดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ ชุด ผมกลัวการโดนปล้นไง เอาชุดนี้ กลับไปเก็บก่อน กว่าจะคราฟมาได้ เพราะว่ามันน่าจะต้องใช้ในอนาคตนี่แหละ นะครับ เลื่อยด้วย มา ของพวกนี้จะขโมย ขโมยไปเลย ฉันให้ได้ทุกอย่างยกเว้นของในบ้าน เอา ค่อยๆทยอยเก็บนะครับ ชุดเก็บไว้ตรงนี้ก่อน ต้องไปฟาร์มหนังสุนัขอีกอะ สุนัขจิ้งจอกก่อนนะ นี่มีพื้นที่เก็บก็เก็บครับ เอ๊ะทำไมผมเอาอาหารเก็บไว้ตรงนี้ ตัวนี้ปะเมื่อกี้ใช่ไหม เอ้าไม่ใช่อ่ะ ตัวนี้เหรอ ความจำสั้นบอกแล้ว อ่ะ โอเค let's go to ดูก่อนนะแป๊บนึงนะ มอไซค์ผมเอาของออกหรือยัง นานว่าแล้วเชียร์ ไปปล้นบ้านมายังไม่เอาออก เดี๋ยวเผื่อเก็บของจากบังเกอร์อัลฟากลับบ้านนะครับ จริงๆไม่ต้องเอาเข้าก็ได้นี่หว่า เอาออกมาออกมา ให้มันมีพื้นที่ว่างๆไว้ น้ำมันพอมี อีกเยอะ กล้วยป่าก็ต้องไปจะได้เอามาทำ เอาไม้แอดมาทำ จะทยอยเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ อย่ากดหมด ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องหาไอ้นั่นใหม่ <laughs> ที่จะเอาไปให้ดีลเลอร์โจน่ะ ระเบิดเก็บตรงไหนดี หินเราเอาไปทุบได้นะ มีช่องว่างไหม ปืนพังๆเอาไว้ข้างนอกก็ได้มั้งผมว่านะ ย่อยไปบางทีมันก็ไม่ได้ของครับ ถ้าโจรมันจะขโมยก็ขโมยไปแล้วมันจะเอาไปซ่อมก็เอาไปซ่อม เดี๋ยวเราเอาปืนอย่างอื่นซ่อมแทนไม่เป็นไร นะ เอ้าทำไมมันแหลกอีกแล้ว แหลกอีกแล้ว ประมาณนี้แล้วกัน ปะลุย เอ๊ะ มันทำไมถึง สงสัยต้องออกนอกเกมแล้วก็ ปัดจอทิ้งกันนะ แล้วก็เข้าเกมใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นรถตำรวจดีกว่า วีวอวีวอวีวอ <laughs> ไป let's go นั่นไงว่าแล้วเกิดตรงนี้ ฮัลโหล dealer โจ อยู่ไหน เอาของมาแลกแล้ว ช่วงนี้เกิดบ่อยๆหน่อยนะ เรามี quest นาย ไป เอ้า จำสลับ <laughs> 4747 เป็น 7474 เนี่ย บอกแล้วเวลาซื้อหวยให้ซื้อเลขกลับครับ อ่ะ ไม่ใช่ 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 นอกเรื่อง เฮ้ย แล้วคือยังไงคือผมต้องกลับไปเอาใช่ไหม เดี๋ยวถ้าได้ของไม่ดีนะดีละโจนะ ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมจำผิดนะโอเคมาแล้วทุกคน เดี๋ยวนะเอา นอกจาก เป็นคนที่ไม่ค่อยจำอะไรแล้วแล้วก็ยังเป็นคนขี้ลืมด้วยนะจำผิดจำถูก อือหือ ให้ผมวิ่งสองรอบเพื่ออย่างนี้เหรอ นึกว่าจะได้ปืนมาสักกระบอก อ่ะไม่เป็นไรนะ มันต้องมีดีบ้างแล้วก็ไม่ดีบ้างนะครับเกมนี้ไปลุย อ่ะเราจะไปที่โรงงานที่ถูกทิ้งร้างนะครับ อุ้ย โอ้ย56นาทีเดี๋ยวค่อยมาทำก็ได้ ไปโรงงานทิ้งร้างก่อน เดี๋ยวเราจะไปตามหาผู้พันนะครับซึ่งผู้พันเนี่ยจะอยู่ตรง ต้นโอ๊กด้านบนนะที่มี ต้นหญ้าแห้งสูงๆนะครับ ทุกคนเห็นเขาว่าวันนี้นะครับวันนี้เลยนะ มีการลดราคาเยอะมากนะบางอย่างลดราคา 30% บางอย่างลดราคา 50% แล้วก็บางอย่างลดราคา 80% นะครับ ผมเห็นพี่ในกลุ่ม เจอลดราคา 80% น่ะตรงเส้นทางผู้รอดชีวิตนะครับเหลือ66บาทเองแต่ว่าเขาเล่นบน Android นะ ผมลองเข้าไปเช็คแล้วของผมมันไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นน่ะ อุ้ยถ้าลดเหลือ66บาทยังไงผมก็เติมผมบอกเลย นะนอกจากเติมแล้วมันจะได้ของตามที่เขากำหนดแล้วมันยังได้สิทธิ VIP แถมยังมีกด ข้ามโฆษณาอีกนะ มันดีทุกคนลองเข้าไปเช็คกันก่อนนะครับแล้วลองตัดสินใจดูแล้วกันนะ เผื่อใครแบบมีงบประมาณอะไรประมาณนี้ก็ลองได้นะครับส่วนผมอ่ะไม่เจอ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ อย่างน้อยๆก็ยัง save cost ในกระเป๋าอยู่นะครับ นี่เห็นไหม พันเอกมันก็คือเจ้ายักษ์เถื่อนนี่แหละเลือดเยอะมากนะครับต้องรีบหนี เอาปืนยิงอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ยมันมีพวกซอมบี้มันนอนตายอยู่รอบๆนะครับเรียบร้อย เป็นไงล่ะเก่งแค่ไหนก็แพ้ปืน มา เรียบร้อยครับเราก็จัดการแค่นี้แหละอุ้ย ดีไม่เหม็นนะครับโดนพ่น อ้วกใส่นะ เมื่อกี้เหมือนจะยืนจ่อหน้าเลยอะอ้วกใส่เต็มๆหน้าแบบนี้ไม่ดีนะครับนิสัยไม่ดี พ่นความเหม็นใส่กันเนี่ยโยนความเหม็นใส่กันมันไม่ดีนะ เราต้องฟันจัดการทิ้งแบบนี้แหละ แต่จริงๆเป็นตัวที่น่ารำคาญอ่ะน่ารำคาญ <laughs> น่ารำคาญพอๆกับไอตัวทำลายชุดเลยนะ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ บังเกอร์อัลฟานะ เพราะว่าชั้น4ผมเคลียร์ไปแล้ว แต่ว่ายังจัดการซอมบี้ไม่หมดนะครับ ไป let's go ผมเอาตั๋วเหลืองมาด้วยแหละ ก็เลยว่าจะเอามาเปิดนะ มีหลายคนถามถึงคลิปมือใหม่ได้ล้อรถหรือยัง ยังนะครับ ยัง คือเล่นเท่าไหร่ได้แค่นั้นนะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าเลยทุกคน ช่วงนี้ยังมีอาการคันคออยู่นะครับ แต่ว่าน้อยลงเยอะแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมาด้วยนะครับ นี่ไงล้อรถมาแล้ว เวรกรรม มันมาใน ID นี้ทุกคนมันไม่ได้มาใน ID รองนะ ไม่ได้มาใน ID มือใหม่ครับ ล้อรถไอ skin รถมอเตอร์ไซค์ถ้ามันซ้ำแล้วทิ้งได้เลยนะทุกคน หรือจะเก็บไปให้ นักจู่โจมตอนปล้นก็ได้นะ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะเปลืองพื้นที่ไง กระป๋องสีไปชั้น4ครับ ด่วนๆ โซนนี้ผมน่าจะเคลียร์ไปหมดแล้วนะ ตรงนี้ก็ เคลียร์ป้อมไปแล้ว ห้องนี้ใช่ไหมที่แบบว่าให้ผมเดินชิดกำแพงใช่ไหมครับ ชิดน้ำมัน แต่ว่าห้องอื่นไม่แน่ใจว่าต้องวิ่งหรือเปล่า ช่างมันไม่เป็นไร เอาตรงนี้ก่อน เก็บไปแล้วเนาะ กดเข้าไปทำไม ห้องนี้ก็น่าจะเคลียร์หมดแล้ว โซนนี้น่าจะเคลียร์ซอมบี้หมดแล้วแหละ น่าจะเป็นอีกโซนนึงก็คือโซนตรงนี้ครับ อ่ะ มา ใจพร้อมกายพร้อมเราทำได้ ลุย ต้องระวังโดนมันต่อยตายด้วยนะ นี่เอาตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ยังพอสู้ได้อยู่ คือต้องระวังหนาวแล้วก็ต้องระวัง ซอมบี้พวกนี้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้บั๊กกำแพงดูนะทุกคน มีของดีๆไหม โอ้โห กล่องโล่งเชีย เปิดมาไม่มีของมีแบบนี้ด้วยเหรอ แต่มันก็คงต้องมีแหละ มานี่ นี่ เดี๋ยวเรายืนชิดกำแพงไว้ครับ นี่ ตรงนี้ไม่น่าจะโดนต่อยหรอก เฮ้ย ต่อยทะลุกำแพงทุกคน เนี่ย หลบก่อน หน้าแดง2รอบ ดูดิ ไม่เอาละ รอกำแพงตรงนี้แล้วกัน เห็นไหมบางทีมันมีกำแพง แต่ว่ามันต่อยทะลุกำแพงนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นกำแพงล่องหนก็ได้ ไม่ใช่ล่องหนดิ กำแพงหลอกอะ ทำจากกระดาษหรือเปล่าไม่รู้ ของปลอมเยอะมากช่วงนี้นะครับ เรียบร้อย เย้ ได้ปองแดงด้วย ปองแดงเอาไว้เปิดเอาปืนนะครับ ได้ผ้าพันแผลมา1อันคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆคุ้มจริงๆนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น skill วิ่งห้องนี้มีป้อมปืนทุกคนไม่ไปดีกว่าไม่ได้เอาธนูมา นี่เอาห้องนี้ เดี๋ยวจัดการซอมบี้พวกนี้ก่อนนะแต่ว่าซอมบี้พวกนี้มันฮิวเลือดเองได้นะทุกคน ถ้าจะยืนไฟเนี่ยมันจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันฮิวเลือดเองได้นะ มันเป็นซอมบี้ที่มาจากเมืองเหนือครับ เมืองเหนือก็คือตรงป่าหิมะ แล้วก็น่าจะมาจาก map ใหม่ด้วยผมว่า map ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตน่าจะมีพวกนี้เยอะนะ เพราะเขาบอกว่ามันจะมี map ใหม่เกิดขึ้นแถวๆนั้นนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่อันหนาวเหน็บแสดงว่าเราต้อง เก็บพวกเหล้า กับเสื้อกันหนาวสุนัขจิ้งจอกหนังสุนัขจิ้งจอกไว้เยอะๆแล้วนะ ผมว่าจะไปฟาร์มเก็บไว้เหมือนกันทุกคนเพราะว่ามันน่าจะได้ใช้เตรียมไว้ตอนนี้ก็ยังดีนะครับ อ่ะโอเครอ skill การวิ่ง พร้อมนิดนึงเดี๋ยวเราจะวิ่งพุ่งไปเลยนะ เห็นไหมต้องรอ cooldown นิดนึงนะครับวิ่งชิดกำแพงนะทุกคนอย่าไปวิ่งตรงกลางนะตายเลยนะ สี่ลูกตุ้มหนามเลยนะครับลูกตุ้มละ30แป๊บเดียวตุย ไป วิ่ง แล้วก็เปิดประตูทุกคนเปิดประตูเปิดสิ <laughs> วิ่งหนีครับนี่แหละดูนะพอติดสถานะเนี่ยมันจะ ค้างนิดนึง โอเคไม่ตุยก็ดีใจเท่าไหร่แล้วนะ เฮ้ยใกล้จะได้กล่องนั้นแล้ว กล่องฟ้ากล่องน้ำเงินกล่องเทาอะครับ <laughs> มันคือสีอะไรสีน้ำเงินใช่ไหมสี grey สี grey อะโอเค เดี๋ยววันนี้น่าจะได้แล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าจะไปชั้นใต้ดินท่าเรือนะ แล้วก็จะไปทำซีเมนต์เตรียมไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ลืมนะ โอเคไปลุย อย่าเข้ามาใกล้ดิ เดี๋ยวหนาวเรียบร้อย เย่ ได้ตัวแดงอีกแล้วนะ โอเคไปลุย ก็เคลียร์เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ quest จัดการซอมบี้ที่ชั้น 4 นะจัดการผู้พันไปแล้วเรียบร้อยดิลโจไปแล้ว1นะครับน้องหมาไปแล้ว1ก็เหลือแค่ทำไม่กี่อย่างนะตามหาน้องหมาอีก2ตัวแล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับจนกว่ามันจะโต แล้วก็ตามหาดิลโจอีก2ครั้งรวมทั้งตามหาระเบิด C4 อีก1ลูกนะครับแค่นั้นเองเราก็จะได้ปล้นอีกแล้วทุกคนนะ เราจะได้ทำ quest ปล้นบ้านให้ทุกคนได้ดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนในอนาคตเวลาที่เจอบ้านแบบเดียวกันนะครับจะได้ตัดสินใจถูกว่าเราควรจะไปปล้นบ้านแบบไหนกันนะ โอเคเดี๋ยวผมเลือกของกลับบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องเอาของไปเก็บที่รถมอเตอร์ไซค์8ชิ้นด้วยแล้วก็ขึ้นมาเอาใหม่นะ แต่ผมว่าผมจะตัดกลับบ้านไปเลย ทุกคนเมื่อกี้ผมไปไอ้นี่มา ไปลุยบังเกอร์อัลฟาชั้น2มานะครับ แต่ว่าไม่ได้อัดเพิ่มนะ คือรู้สึกเสียดายนิดนึง เพราะว่าเราลุยไปครึ่งทางแล้วไง แต่ว่าชั้น3ไม่ได้ไปลุยนะครับ เพราะว่าอาวุธที่ใช้ในการโจมตีระยะใกล้มันหมดแล้ว พวกดาบพวกอะไรพวกนี้ก็เลยเอาเท่านี้แล้วกันนะ ไม่เป็นไร อ๋อแล้วก็สวัสดี ผู้ติดตามใหม่ทุกคนนะครับ รวมทั้ง ผู้รอดชีวิตมือใหม่ทุกคนด้วยนะที่เข้ามากดติดตามนะครับ รวมทั้งเข้ามาแวะทักทายกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับ เอ้ากดผิด <laughs> ต้องมานั่งคัดใหม่อีก ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถช่วยกันกดได้นะครับ ก็จะพยายามทำคลิปให้มันได้ทุกวันนะ จะได้ มีอะไรดูเพลินๆนะครับ เอาอะไรกลับดี กระป๋องสีผมไม่เอากลับแล้วนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเก็บแหลกครับ เฮ้ย อีกนิดเดียวจะได้กล่องแล้ว เลเวล 40 อีกนิดเดียวจริงๆนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า วันนี้น่าจะได้ สาธุขอให้ได้ชุดตัดอ้อยเธออยากได้ อ้าว มี dealer โจ ไปเลยทุกคนไปหา dealer โจก่อนครับ บ้านเดี๋ยวค่อยไปก็ได้ 1 ชั่วโมง ไปลุย อยากรู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรจะได้กลับเอาของมาให้เขาได้นะครับ dealer โจ เอา โอ้โห เหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนเดิมเป๊ะ ผมว่าผมไม่กลับบ้านดีกว่า ผมเอาของใส่ประมาณนี้ไปเลยดีกว่านะ กลับบ้านก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่า กลับบ้านดีกว่า จะได้ไม่ต้องเปลืองของในการไอ้นี่นะครับ ก็เก็บของแป๊บหนึ่งนะ ที่ของเยอะนี่ถ้าเราขยันฟาร์มบ่อยๆอ่ะ ยังไงของมันก็เต็มเชื่อผมสิ เพราะว่าขนาดผมจะละลายของอ่ะ เอาอาวุธไป2ชิ้น เอาขวานเอานี่ไปกลับมาของเต็มมือกลับมาเลยครับ มันเลยมีของเยอะ ต้องลองทำดูก่อนนะครับ ทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเห็นของเยอะแล้ว แต่ละคนเขาจะต้องใช้มอใช้โปรนะ มันก็จริงถ้า มันก็มีคนทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่า บางทีหลายคนเขาอาจจะใช้ความพยายามของตัวเองมานะ ในการเล่นนะครับ อันนี้ไม่ใช่หมายถึงผมนะ แต่หมายถึงหลายๆคนที่เขาเล่นเกมนี้นะ ดีลโจอีกหนึ่งอัน เอา quest สำเร็จไปได้ด้วยดี2 quest เรียบร้อยนะ ก็อย่างที่บอกครับเหลืออีก3 quest แต่มันไม่ใช่3 quest แบบเต็มแล้วอะบางอันมันก็ทำไปนิดนึงละ ไปเดี๋ยวเราไปหาดิลโจกันครับ ก็เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วนะ รอบนี้จะได้ดาบอีกหรือเปล่านะ แต่ของเหมือนกันเลยอะ แต่ว่ามันสุ่มของอะทุกคนว่ามันจะได้อะไรนะ ก็เดี๋ยวเราเอา ของอย่างที่เห็นนะครับ ไปให้ดิลโจ ไปลุย เดี๋ยวพอให้จบเราก็จะตัดจบคลิปกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ ดูกันมาตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปนี้นะครับ ส่วนมือใหม่จะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้นะ เอ้า เอามาผิด ไม่ได้เอาหินมาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมดูในกระเป๋าวิเศษก่อน หาหน่อยหาหน่อยหาหน่อย เจ้าอยู่ไส มีหรือเปล่าก่อนอะต้องวิ่งกลับอีกรอบเหรอ อ๋อ นี่มีหินแท่งครับ ไปลุย ต้ม ได้อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยได้อะไรอ่ะ เฮ้ยปืน M16 โอเคมันดีมากแล้วแบบเต็ม เต็มด้วยนะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ขอไปกินน้ำขิงก่อนนะ
ไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ ฉันต้องเห็นแค่เธอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ฉันก็เป็นคนของเธอคนนี้คนเดียว ไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวตลอดไป ตลอดไป